สวัสดี โอเคมาแล้ว สวัสดีครับ เสียงโอเคไหมเอ่ย สักครู่นะฮะ สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอเค เสียงน่าจะโอเคนะฮะ ภาพอาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่ นะครับ ก็มาคุยเล่นนะฮะ คุยแลกเปลี่ยนกันหลายๆเรื่องนะครับ สวัสดีพี่คุณแพ็คแฟมิลี่แมนซิตี้นะครับ แล้วพี่สุเมธผู้สารฮะ วันนี้นะครับมาคุยกัน อัปเดตข่าวบอลสักหน่อยแล้วก็ มาพูดคุยเล่นกันนะฮะ เพราะว่ามันช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่ น่าเบื่อหน่อยไม่มีบอลแต่ว่า ต้อง ยอมรับนะครับว่า ชีวิตคนสำคัญที่สุดนะฮะตอนนี้ โอเค แชร์ใครเข้ามาฝากคนไลค์คนละแชร์แล้วกันนะครับ โอเคใครเข้ามาฝากคนไลค์คนละแชร์แล้วกันนะครับ เข้ามาพูดคุยกันครับ เดี๋ยวผมแชร์ไปในเส้นทางต่างๆก่อนนะฮะ โอเค นะครับ เสียงภาพโอเคไหมครับ ฮัลโหล โอเค อืม แล้วก็มีข่าวมานะครับว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ จะเลื่อนไปเตะ สามสิบ เมษายนนะครับ เป็น breaking news เลยนะครับ ว่าที่ยุโรปผมว่าในมุมมองผม ผมว่ามันเพิ่งเริ่มเองนะครับ อืม เดี๋ยวผมแชร์ แชร์ไปใน Line Square สักครู่นะครับ ใครเข้ามาฝากคนไลค์คนละแชร์นะครับ พูดคุยเล่นกันนะครับ Line Square โอเค มาหรือยัง โอเค โอเคมา นะครับ ซึ่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ เลื่อนจะเลื่อนไปในประมาณวันที่ ยี่สิบ เอ้ย สามสิบ เมษายนนะครับ ปลายเดือนนะ ปลายเดือนเมษายนนะครับ อืม นะครับ อืม โอเค อ๋อ ไม่หลุดครับ ไม่น่าหลุดครับวันนี้นะครับ ตั้งใจมาไลฟ์มากๆนะครับ อยากคุยกับทุกท่านนะครับ ช่วงนี้เหงาเหมือนกันนะฮะ ไม่มีอะไรทำนะครับ ทั้ง สวัสดีพี่ปาร์ค ทั้งพี่ปาร์ครักเมืองทองนะครับ ออกไปไหนก็แทบจะออกไม่ได้นะครับ ตอนนี้ที่จังหวัดผมนะครับ ปิด ปิดฟิตเนส ปิดร้านกาแฟหลายๆที่นะครับ เพื่อไม่ให้ เพื่อไม่ให้คนไปรวมกันเยอะๆนะครับ ตอนนี้ผมก็ไม่ได้ไปฟิตเนสแล้วนะฮะ โอเค คุยกันชิวๆครับวันนี้ ก็กะจะไลฟ์นานๆนี่แหละครับ พูดคุยกันนะครับ อาจจะไม่แน่ใจว่าจะถึงชั่วโมงไหมนะครับ อ่าสวัสดีพี่นภาด้วยนะครับใครมีอะไร ใครเข้ามาฝากคนไลค์คนละแชร์แล้วก็มาเล่าเรื่องประสบการณ์มาคุยเรื่องอะไรก็ได้นะครับหรือว่าจะใครจะมาบอกว่าโดนกักตัวสิบสี่วันนะฮะ ก็ได้เหมือนกันนะครับมาคุยกันนะครับ ตอนนี้นะพี่ชัยนะครับคุณสรุตวิทูวินิตนะฮะ โดนกักตัวนะครับผู้บรรยายทาง True Vision นะฮะ กักตัวอยู่กลางป่านะพี่ชัยนะฮะพี่ชัยเอเชีย พี่ชุดสไลด์นะฮะพี่ชัยสลุดนะฮะ <laughs> ของการรัฐบาลออกตัวไม่หยุดถือว่าทดแทนไลฟ์ก่อนก่อนโอเคครับ แบบพวกไฟวงอ๋อคุยกันนะฮะสวัสดีคุณนภาด้วยนะฮะ อ๋อพี่สุเมธเขียนข่าวบอลไทยสกู๊ปอืม โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> นะครับโอเค มา ไทยลีกไม่แน่ใจในมุมมองผมน่าจะเลื่อนนะแต่เขาไม่บอกไม่อยากให้เลื่อนนี่ผมว่า สิบเจ็ด สิบแปด เมษายนนี้ จะเลื่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อ๋อ อยู่บ้านนะครับอยู่บ้านไปไหนแทบไม่ได้เลยนะฮะ ตอนนี้นะครับ แต่แบบปิด นะครับ แต่แบบปิดปิดได้นะครับแต่อย่าให้เหมือนที่ คนไปลุมออกันหน้าสนามเหมือนในบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะฮะมันไม่ดีครับ ห้องนอนที่ผม ใช้ไลฟ์คือบ้านที่กทมหรือเพชรบุรี นี่ก็เพชรบุรีครับแต่นี่แค่มาไลฟ์ห้องข้างนอกลองลองเปลี่ยนบรรยากาศดู อยู่จังหวัดอะไรครับอยู่เพชรบุรีนะครับคุณแพ็คแฟมิลี่แมนซิตี้ วันนี้ยอดคนดูอาจจะน้อยๆหน่อยโอเคครับเข้าใจได้นะครับเป็นทุกช่องครับไม่ว่าจะเป็นช่องพี่แชมป์นะครับช่องพี่ฟลุกแฟมิลี่นะฮะ เมื่อวานดูช่องพี่ไอซ์พี่ไอศูนย์ Channel ก็คนดูก็น้อยหน่อย ทัวร์บ้านหน่อย เดี๋ยวไว้มีอุปกรณ์นะครับซื้อกล้องอะไรมาเดี๋ยวจะลองดู นั่นแหละครับ เดี๋ยวจะ ลองไปหาซื้อกล้องซื้ออะไรหลายๆอย่างนะครับ เพื่อ ได้ครับเดี๋ยวทัวร์บ้านครับแน่นอนครับ ครับพี่ปาร์ค ไฟวงไฟวงมันเท่าไหร่อันนี้ไม่ทราบนะครับ ไม่ทราบจริงๆครับ นะฮะทำวล็อกหน่อยนะครับได้ครับรอติดตามนะครับเดี๋ยวจะทำแน่นอนนะ ใครเข้ามามาพูดคุยเล่นกันได้ครับ อ๋อแล้วก็เดี๋ยวจะ มามาคุยประเด็นนี้สักหน่อยนะ คิดว่า คิดว่ากองกลางกองกลางทีมชาติไทย จะเป็นใครนะครับกองกลางทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับนิชิโนะชุดนิชิโนะที่จะเอาเจออินโดนะครับคิดว่าเป็นใครนะครับไม่ผมไม่แน่ใจว่าเตะวันไหนนะเดือนตุลาเดือนพฤศจิกนี่แหละคิดว่าเป็นใครครับ ลองแสดงความคิดเห็นมาหน่อยนะครับกองกลางครับ สำหรับผมผมว่าทิติพันธ์ยืนคู่กับสารัชอยู่เย็นนะไม่ก็ทิติพันธ์กับพิธิวัฒน์ หรือไม่ เอาเป็นพิธิวัฒน์กับสารัชแล้วเอาทิติพันธ์ไปยืนตำแหน่งชนาธิปอืมแต่มันก็ทับตำแหน่งกัน น่า น่าคิดครับน่าคิด ทิติพันธ์ชนาธิปสารัชใช่ผมว่าเอาพิธิวัฒน์ไปเป็นสำรองก่อนเอาทิติพันธ์ดีกว่า ทิติพันธ์ได้เรื่องของ บุการ บวกนะฮะ แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบจังหวะจังหวะแบบ ปะทะอย่างเงี้ยฮะ ต้องตัดสักคนใช่ครับ อืม อ๋อคุณนภา พี่เจผมหมาย ที่ผมกองกลางผมหมายถึงกองกลางสองคนนะครับคู่กลางอะฮะ ระบบ สี่สองสามหนึ่งนะครับระบบที่นิชิโนะชอบใช้ครับ ทิติพันธ์เล่นหน้าต่ำได้อืมใช่ครับพี่สุเมธนะฮะ
ครูเอ๊ะ ครูแอบดู ไปต่อแล้วมัน ไม่ได้
กลัวจะเหมือนตอนมาเลยถ้าเปลี่ยนพิธิวัฒน์อ่ะอ๋อ
ยิ่งเหมือนไลฟ์ขายของกว่าเดิมอีก
โอเค โอเค เอาละครับอ๋อถามคุณเกรียงศักดิ์ถามพิรวัตรอากาศธรรมใช่ไหมฮะ พิรวัตรอากาศธรรม ยู ยี่สิบสามแบ็คขวานะฮะที่ลงตอนนัดเจออิรักนะฮะแล้วก็อยู่พีทีประจวบครับ อยู่พีทีประจวบ นะครับ พิรวัตรอากาศธรรม
โอเค
แบ็คขวาแบ็คขวา
ไม่ได้ขายเมื่อกี้นอกจากขิงไว้ในไลฟ์ในแอปเมื่อกี้แล้ว
ใครเข้ามาก็ฝากแชร์ออกไปหน่อยนะครับให้คนยอดคนดู เยอะๆนะครับ ฝากแชร์เข้าไป กลุ่มต่างๆนะครับ อืมพีรวัตรอากาศธรรมที่จริงเล่นกลางรับนะครับผมว่าที่จริงแล้วอ่ะพีรวัตรอากาศธรรม ไม่ได้เล่นแบ็คขวานะฮะ อ๋อเล่นเซนเตอร์ครับเพิ่งรู้นะฮะ ผมนึกว่าเล่นกลางรับ พีรวัตรอากาศธรรมนะฮะ อืม เซนเตอร์เซนเตอร์แบ็คกลางรับอ๋อเล่นได้สามตำแหน่งอืมนะขอบคุณสำหรับข้อมูลนะพี่เมธนะฮะ อืม วิงขวาพอได้ ฉับฉายจริงเล่นไม่เด่นไงหลายตำแหน่งอืม อ่า เขตอย่างไรนะครับกับ ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชีย ชิงไปโอลิมปิกที่แข่งที่บ้านเรานะครับ ผมว่าโอเคนะถือว่า ไปรอบแปดทีมได้เข้ารอบแปดทีมได้ก็สุดยอดแล้วแพ้ซาอุแบบจุดโทษ วี เอ อาร์ นะฮะ ว่าไม่ค่อย เห็นด้วยสักเท่าไหร่นะ นะครับ โอเค โอเคนะครับตอนนี้นะครับ Official บี เอ็น เค นะครับก็ปิด ปิดการลงคะแนนแล้วนะฮะ อืม พี่ปาร์ครักเมืองทองนะครับบอกว่าเกมลุกพอได้อยู่แต่รับหน้าห่วงนะครับพีรวัตรอากธรรมนะฮะ เห็นด้วยนะครับส่วนหนึ่ง นะครับ อืมสุดท้ายกรรมการคนนั้นแม่งรอดจริงครับผมงงอ่ะไอ้ลูกที่คือลูกที่สกัดโดนบอลนะครับแล้วลูกที่ดึงเสื้ออยู่นอกเขตโทษด้วยนะครับสุดท้ายรอด คืออะไรก็ไม่รู้นะครับ ยิ่งนึกถึงยิ่ง ยิ่งโมโหมากกว่าเดิมนะครับ เขาบอกถ้าเด็กมันถนัดอะไรให้ ฝึกตำแหน่งนั้นให้ดีไปเลยไม่ใช่จับฉายเล่นไปทุกตำแหน่งอืมนะครับ ของพี่ปาร์คนะครับความเห็นของพี่ปาร์คฮังซอนะฮะอืม เธอเพียงคนเดียว อืมนะครับ โอเค พี่ไม่ดูไฮไลท์ไทยซาอุเลยแค้น <laughs> ครับ คือผมไม่นี่นะครับ ตอนนี้ใครทำอะไรอยู่บ้างครับใครโดนกักตัวหรืออะไร คอมเมนต์มาบอกได้ตอนนี้นี่ผมนี่โคตรเบื่อเลยนะฮะ ไปไหนก็ไปไม่ได้นะฮะ ดูอยู่บ้านดูหนังเล่นเกมจน เบื่อครับเพิ่งรู้สึกนะครับว่าการที่ชีวิตไม่มีอะไรเลยนี่มันดูแบบน่าเบื่อมากๆครับสุดๆนะฮะ ไปไหนก็ไปไม่ได้นะฮะ อืมนะครับ เออ นะครับ เบื่อนะฮะ อ๋อพี่นภาถามมาว่าผมคิดจะทำช่องแบบจริงๆจังๆไหมอันนี้ตอบแบบ ไม่ต้องคิดอะไรเลยนะครับ จริงๆจังๆครับเนี่ยเดี๋ยวผมดูกำลังดูคอมนะฮะแล้วก็ไปจัด จัดห้องสตูดิโออยู่ตอนนี้นะครับ ซื้อคอมตั้งโต๊ะใหม่ซื้อกล้องเว็บแคมนะครับ ผมพยายามศึกษาจากพี่ๆขั้นเทพนะครับพี่แชมป์ โค้ชธงพี่ฟลุกแฟมิลี่พยายามทักไปทำถามพวกพี่พี่เขานะครับว่าต้องใช้กล้องแล้วก็ต้องใช้อะไรในโปรแกรมถ่ายทอดสดบ้างนะครับ แล้วก็ แล้วก็ กำลังพยายามศึกษาจากพี่อ้ำพี่สเตฟานทุกคนนะครับ พยายามจะศึกษาอยู่นะครับ ก็ขอ ฝากฝากช่องนี้ด้วยครับช่อง ฟุตบอลสเตชันสถานีฟุตบอลนะครับฝากด้วยนะครับฝากทุกคนเลยนะครับช่วยกันแชร์นะครับผมจะไม่ลืมเลยนะครับคนที่เป็นแฟนเจนแรกของของช่องผมนะครับ ช่องฟุตบอลสเตชันนะฮะ ฝากด้วยครับทุกท่านนะครับเข้ามาพูดคุยกันครับ ขอบคุณขอบคุณพี่นภามากๆครับเราเจอกันในไลฟ์ขั้นเทพนะครับแล้วยังมาให้กำลังใจผมอีกนะฮะ จริงครับพี่อ้ำพูดเก่ง น่าเชื่อถือมากๆนะครับ พูดมีเหตุผลดีอะนะฮะ ถ้าคนฟังจริงๆก็จะรู้ครับไม่ไม่เอาคนที่แบบว่าพวกที่ชอบไปด่านะครับ แฟนดีๆมีเยอะนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่คอยติดตามโดยตลอดนะฮะ ฝากฟุตบอลสเตชันด้วยนะครับ อ๋อนะฮะพี่ปาร์คอยากได้ iPad ตัวใหม่เดี๋ยวผมถ้าผมโตขึ้นผมก็อยากได้เหมือนกันนะ <laughs> นะครับ iPad จริงครับข้อมูลแน่นนะครับ จริงครับข้อมูลแน่น แน่นแน่นมากนะครับไม่เหมือนผมหรอก ผมว่าผมต้องฝึกมากกว่านี้หน่อยนะครับจะได้ข้อมูลแน่นๆเหมือนพี่อ้ำฟุตบอลจีเนียสนะฮะ จีเนียสนี่ชื่ออะไรเครียดเครียดมะนั่นมันซีเรียสเออไม่ใช่นะฮะ จบตัดไปฮะไม่มีอะไรนะ จริงครับพี่อ้ำทีมอื่นไม่แขวะอันเนี้ยเห็นด้วยเลย ผมก็พยายามจะทำแบบนั้นนะเป็นกลาง นะครับ ใคร แล้วก็ ใครฟังเพลง หมากแพงแล้วบ้างฮะ ของตังแบดตังแบดวอยซ์นะฮะ ผมฟังแล้วโหสุดยอดเลยนะเพลงหมากแพงนะครับลองไปฟังดูนะตอนนี้ยอดวิวประมาณแสนนะฮะ เพลงหมากแพงนะครับ เปิดมาเมืองทองเป็นไงอ๋อตอนนี้เมืองทองรู้สึกว่าได้ ผู้เล่นกลับแล้วใช่ไหมครับวิลเลียนคอปอดิศรพรหมรัก นะครับ สำหรับเมืองทองนะฮะ โอเค นี่ ศึกษา ต้องพี่ต้นตัวเทพพี่อ๋องพี่แนทช่องพวกนี้เขาทำช่องดีดีมากซับก็ขึ้นไว้อ๋อผมรู้จักพี่ต้นตัวเทพฟุตบอลนะครับ แต่ผมไม่รู้จักพี่อ๋องพี่แนทช่องอะไรอ่ะพี่อ๋องพี่แนทพี่นภพี่นภาฝากบอกมาหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะลองกดเข้าไปดูนะครับ ภาวนาให้เมืองทองเปิดมาซ่อมรอยรั่วของตัวเองให้ได้เปิดมามีผลงานดีๆให้ชื่นใจเช่นกันครับถึงผมจะเป็นแฟนบอลทีมบุรีรัมย์นะครับแต่ผมก็เชียร์เมืองทองเหมือนกันนะครับยังไงก็ทีมใน ทีมในประเทศไทยเหมือนกันนะครับ พิสุถ้วย เอฟ เอ เขาจะเตะเปล่าอะ เอฟ เอ ของไทยต้องเตะนะฮะเพราะว่ามันมีโควต้า เอ เอฟ ซี Champions League นะครับแชมป์ได้ไปเลยนะครับได้รอบไปรอบแบ่งกลุ่มเลยนะครับเราได้โควต้าสองบวกสองนะครับอย่าลืมนะครับ ต้องถ้าเกิดจะยกเลิกถ้วยหนึ่งต้องยกเลิกลีกครับได้ครับ ขออนุญาตดื่มน้ำนะครับ พี่นภาฝากบอกมาหน่อยนะครับช่องพี่อ๋องพี่แนทช่องอะไรอะไรครับ ช่องไหนครับ ชื่อช่องว่าอะไรครับเดี๋ยวผมไปดูนะฮะ ใครมีอะไรก็เข้ามาพูดคุยกันได้ครับวันนี้ อ๋อช่องแมนยูสู้ตายกับดูบอลกับแนทอ๋อที่พี่พิมพ์มาแมนยูสู้ตาย คือผมตอนแรกที่พี่พิมพ์มาแมนยูสู้ตายนึกว่าหมายถึงว่าบอกให้แมนยูสู้ อ๋อช่องแมนยูสู้ตายกับดูบอลกับแนทใช่ไหมฮะ เดี๋ยวผมไปดูนะ เนี่ยเดี๋ยวผมเปิดเลยเนี่ย แมนยูสู้ ตายพิมพ์อยู่นะฮะเนี่ยเปิดเข้ามา อ๋อช่องนี้ใช่ไหมฮะ อืมได้ลิขสิทธิ์ True Sport ด้วยนะเนี่ยสุดยอดเลย กด Subscribe เลย แล้วก็ ดูบอลกับแนทใช่ไหมฮะโอเค ลองดูนะครับ
เล่าก็ต้องยอมรับว่าลำบาก
อ้าวนี่กำลังไลฟ์อยู่เลยนะครับ สวัสดีครับ โอเค อ๋อมีไลฟ์บอลสดด้วยนะตอนแมนยูเตะนะครับ ขอบคุณสำหรับข้อมูลครับพี่สุเมธ
แน่นอนแหละไม่สามารถจะเอาภาพแข่งจริงมาเปิดคลิปให้ดูได้อยากทำแบบนั้นเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ติดในเรื่องของลิขสิทธิ์นะครับก็ไม่อยากจะเสียเพจเสียช่องไปนะโดยเฉพาะเพจนะฮะ
บ้านไม่ไปเที่ยวกับเพื่อนหรอ ก็อยากไปนะ แต่ว่าไม่ค่อยไม่ค่อยกล้าไปนะ เพราะว่าด้วยสถานการณ์ตอนนี้ด้วยนะฮะ จริงๆครับ ไม่ค่อยอยากไปเท่าไหร่นะครับทำสร้างสัญญาณดีมากศึกษาพวกเขาจะรุ่งกว่านะพี่แนะนำโอเคขอบคุณครับพี่นภานะฮะอืมคุณนะครับสู้ตายแนะนำเกมหน่อย อ๋อ เกมเหรอฮะผมไม่ค่อยเล่นอะไรนะ ผมในโทรศัพท์ผมเล่นแค่ อาร์ โอ วี กับ Dream League สองพันยี่สิบ แล้วก็ เนี่ยเราก็มีเนี่ย Xbox One นะฮะ ข้างหลังเนี่ย แค่ผมเล่น FIFA สิบเก้า นะครับ <laughs> แอคเคาท์พี่โอบา มีเยอะมากนะครับเนี่ยฮะโอเค ก็วันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับ ไลฟ์มาจะครึ่งชั่วโมงนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาคุยเล่นพูดคุยกันนะฮะ ตอนนี้ก็บอกว่าเหงาจริงๆครับไม่มีบอลดูไปไหนไปไม่ได้ครับด้วยสถานการณ์ตอนนี้ขออวยพรนะครับให้ทุก แฟนช่องทุกคนนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับดูแลตัวเองดีๆนะครับ ไว้เจอไว้มีคอนเทนต์มาจะมามาคุยไลฟ์กันอีกนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ บ๊ายบายครับ